พี่น้องบ่เฮ็ดตามเนาะ
จ้าพี่น้องย่านพี่น้องบ่ถือ
แต่ตัวนี้ฟาดไปเลยนี่ พันคูณพันไปเลยนี่หกเจ็ดนี่
หกเจ็ดพันคูณ
หกเจ็ดพันคูณพัน
แม่พันคูณพันไปเลยเดี๋ยวว่าว่า
พัน
แล้ว
สิบ่บอกเสียใจเด้
เอาเดี๋ยวบัดนี้เจตูถามเนี่ยว่าหกเจ็ดนี่เป็นหยังคือต้องพันคูณพันเพิ่นบอกศูนย์เจ็ดนี่
เลขนะ มันมีบนกับล่างมันปะ
แล้วจะออกกล้องบ่
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
บ่อยากมาทายโทรหาเราก่อนนะ
เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะ
เออโทษ ฮะ
เดี๋ยวโทรหาเราแป๊บเดียวบ่เคยพลาด
คะ
คือว่าเม็ดเดียวกับเม็ดเดียวตลอด
ค่ะ
ถ้าว่าตัวใดกับตัวนั้น
โอ้
แต่ก็ว่าอยากบ่ได้ออกอันแบบซื้อจังซี่เนาะ ออกแต่ในเฟซใช่
เพิ่งมาเปิด ค่ะ
ออกแต่ในเฟซโทรศัพท์
ตัวเลขแนวทางนี่ส่วนมากเป็น แนวทางในเป็นความฝันบอกค่ะ
เป็นความฝัน เป็นความฝันปูมาเข้าฝันบอก
ฝัน ค่ะ
ถ้าว่างวดใดมีศูนย์เราก็บอกว่ามีศูนย์
ค่ะ
ถ้างวดใดมีสามเพิ่นก็บอกว่ามีสาม
เพิ่นจะมาเข้าฝันบอกเลย
แม่นเข้าฝันเลย งวดที่ศูนย์เก้าเพิ่นเถียงเลยว่าบอกว่าแปดบ่มามันสิมีศูนย์เก้าเท่านั้นแล้วบอก
ค่ะ
ก็ออกศูนย์เก้าเป๊ะเลย
ค่ะ
งวดนั้นโอ้ลอตเตอรี่ว่าแม่นยี่สิบใบพุ่นติ
โอ้
โทรศัพท์ใครของเจ้าบ่
รับให้เนี้ยรับให้เนี้ย
เออบ่ฮู้แล้ว
ที่เพิ่นโทรหา
บอกเพิ่นมา วันนี้ออกศูนย์เก้าเม็ดเดียวเลย
ค่ะ
เฮาเฮาเถียงเลยว่าเลขบ่มาแปดมันสิมาศูนย์เก้าปู่บอกปู่บอกว่าเลขบ่มาตัวอื่นดอกมาศูนย์เก้ามาอีหลี
อืมกระเป๊ะเลย
งวดนั้นถืกยางเอองวดนั้นถืกยางหลาย
ค่ะ
ลอตเตอรี่เรามาบอกว่าไปหาลอตเตอรี่ลูกลูกไปหาลอตเตอรี่มันสิเบิดก่อนศูนย์เก้าเด้อพะนะ
มันมาปลุกเลย
แม่นศูนย์เก้าล่าง
ค่ะ
เก้าห้าศูนย์เก้าห้าบน
ค่ะ
แล้วก็บอกแบบนั้นนะเขาก็ไปหาลอตเตอรี่ศูนย์เก้าเด้เน้นเฉพาะศูนย์เก้าเลย
ค่ะ
ป๊าดพอเลขออกยามแลงศูนย์เก้าคนลุกเลย
อืม
ออกศูนย์เก้าเลย ออกศูนย์เก้าเม็ดเดียวเลยคนก็ถือหลายหลายคนในตลาดว่าแม่นถือเป็นห้าแสนหกแสนพุ่นติ
ตั้งจังไดทั้ง
บอกเขาซื้อ
น้องใช่ไหม
ขยับกล้องก่อน
งวดว่างั้นงวดที่ผ่านมาเนาะบอกศูนย์สามไหม
ค่ะ
ศูนย์สามนี่โอ้คนซื้อกันเบิดเลยเด้ แต่เฮานั่นป้าเลขเฮาต้องออกน้ำกลนเด้อว่างวดนั้นมันบ่ออกเพราะว่าคนซื้อหลายเกินประมาณแล้ว
ค่ะ
ก็มาออกน้ำกลนเฮาก็บอกว่าให้เขาซื้อเด้อซื้อน้ำกลนเด้อเลขสิออกน้ำกลนออกอีหลี
ค่ะเห็นได้เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่ในคลิปแต่ว่าบ่ได้เขียน
แม่น แม่นบ่เขียนบอก
บ่ได้เขียนในในกระดาษแต่ว่าแม่น้ำนี่มีแต่ว่าอย่าลืม
อืม บอกเพิ่นว่าศูนย์เออ ศูนย์สาม
ค่ะ
กับแปดสามอย่าลืม
ค่ะ
บอกเพิ่นจังซี่นะ แต่เลขวันนี้ก็ฝันแล้วมั่นใจอยู่เพิ่นมาเข้าฝันแล้ว
ค่ะ
อืม
มั่นใจว่าเลขวันนี้มีศูนย์ มีศูนย์ศูนย์ศูนย์กับเจ็ด
ศูนย์
งวดนี้บ่เจ๊
ค่ะ
ใช่
ป๊าด
ศูนย์ก็ยักสิศูนย์หยังเด้อแต่เจ็ดไม่ศูนย์ก็เจ็ด
มีศูนย์กับเจ็ด
แมนปูบอกแบบนั้น แต่มั่นใจคือศูนย์เจ็ด
มั่นใจคือศูนย์เจ็ด
แมน
เพิ่นมาเข้าฝันบอก
เพราะว่าถ้าเพิ่นเคยเฝ้าเขาแบบนั้นว่าศูนย์เจ็ด มีศูนย์กับเจ็ดก็ออกศูนย์เจ็ดเด้
ค่ะ
ตอนนั้นเพิ่นเข้าใจเพิ่นมาบอกว่าศูนย์เก้ามันก็ออกศูนย์เก้าไหม
จ้า
เออเพิ่นมั่นใจว่ามีศูนย์กับเก้ามันก็ออกศูนย์เก้าเลยเด้
บัตร
มันก็ออกตัวนั้นเลย
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นบอกศูนย์เจ็ด
แม่นมีศูนย์กับเจ็ด
มั่นใจ โอ้มีศูนย์กับเจ็ด
แม่น
จ้ะ
แต่เพิ่นก็เน้นไว้แล้วบนตัวใดล่างตัวใดคือเพิ่นบอกไว้แล้วนำเฮาแล้วนะ
ค่ะ
อืมเพิ่นเน้นไว้แล้ว
นำเฮาแล้ว ให้นำเฮาแล้วมีแค่บนกับล่างเท่าเพิ่นบอกบ่เคยบอกหลายตัว
อืมเพิ่นให้แต่บนกับล่าง
แม่นให้ส่ำนั้นเลขงวดนี้
บนสามตัว
แม่นแล้วเราก็ซื้อใกล้เคียงเอา
ล่างสองตัว โอ้ค่ะ
ให้ใกล้เคียงตัวหนึ่งลดขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งจังซี้นะให้ไว้ให้พี่น้อง
เป็นแต้มลงแต้มนะครับ
แม่นขึ้นแต้มลงแต้ม
ตัวใดก็ค่ะย้ำไม่ก็ด้วยค่ะ
เพิ่นสิบอก เพิ่นน่ะ
ย้ำตัวเลข
ย้ำตัวเลขที่ให้แนวทางไว้น่ะศูนย์กับเจ็ดเราบอกว่าศูนย์กับเจ็ดงวดที่บอกศูนย์กับเก้ามันก็ออกศูนย์เก้าเด้พี่น้องงวดนี้บอกศูนย์กับเจ็ด
ค่ะ ศูนย์เจ็ด บอกศูนย์เก้าออกศูนย์เก้าบอกศูนย์เจ็ดออกศูนย์เจ็ด
แม่น เออก็เลยคิดว่ามันสิออกตัวนี้ล่ะงวดนี้
คิดว่านะคะท่านผู้ชม
แม่นแต่ฝันเลขสามตัวนั้นเราบอกแล้วบอกสามตัวนั้นบอกแล้วกับเลขล่างมีสามตัวกับสองตัวที่บอกไว้
ครับผม
แต่แต่เพิ่นสิย้ำแต่ตัวเดียวๆเด้ถ้าเพิ่นฝันก็คือย้ำตัวนี้ตลอดเด้บ่เคยเปลี่ยนเลขจักเที่ยแหม
อืม ค่ะ เพิ่นบ่เคยเปลี่ยนเลขคันฟันย้ำนี่ก็คือสิได้เลขตัวเก่าสิบ่ค่ะ
บ่ แม่น แม่นบ่เคยเปลี่ยน
อืม
บ่เคยมีเลขหลายตัวพร้อม
ก็ว่าถูกมาตลอดบ่ค่ะ
แม่น
อืม
ถูกตลอดแต่กี้ก็ถูกตลอดเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าบ่ออกสื่อออกแต่ในเฟซไปย้อนเบิ่งเฟซแม่น้ำนี้เลยสิรู้เลยว่าถูกมาตลอด
อืม ถูกมาทั้งปีบ่เขาเจ้าว่า
เฟซแม่น้ำนี้ แม่น
อืม
พี่น้องก็ได้ถูกนำแต่กี้เป็นแม่ค้าขายกับข้าวรถพุ่มพวงแหม
จ้า
ก็ไปกับพุ่มพวงพี่น้องก็ได้เลขนำจั่งซี้ที่ถือกันแต่โคบๆแล้ว
ไปขายไปขายของบอกเลขคนนำ
ขายกับข้าวนำ แม่น
โอ้
เพิ่นถูกจั่งหยังนี่ตั่วแถวบ้านยางแถวหมู่นี่เป็นลูกค้าเบิดตั่วขายรถพุ่มพวงแหมขับรถขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กับข้าวคนเดียวแหมจักเที่ย
ค่ะ
อันนี้เจตู่มารุ่นหมู่นะจ๊ะเนาะเจตู่อยากจะถามแม่น้ำนี่เนี่ยว่า
เออเพิ่นก็มา
เป็นจั่งใดคือได้เอาองค์ปู่องค์ย่ามาไว้
โอ้ปู่น่ะปู่เพิ่นก็มาอยู่นำแต่โดนแล้วมีพ่อใหญ่เฒ่าคนหนึ่งเพิ่นมาอยู่นำก่อนแหมเพิ่นเป็นคนเฝ้าสมบัติเขาเฝ้าเจ้าที่เจ้าทางแหมพ่อใหญ่เฒ่าคนหนึ่งหั้นแหม
ค่ะ อ๋อ จ้ะ
ก่อนปู่ก่อนย่าสิมาเด้มีพ่อใหญ่คนหนึ่งเฒ่าเฝ้าอยู่นี่เพิ่นก็ออกมาบอกเลขเราตลอดเรามันเป็นคนเล่นเลขบ่เป็นแต่กี้
ค่ะ บ่
ตะกี้ค่ะ
แต่กี้ก็เป็นเด็กน้อยบ่รู้จักซื้อเลขเว้าเลยซื้อเลขบ่เป็นเลยแต่เพิ่นบอกมาตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็บอกแล้วเราก็เลยว่าเอ้าสิมีเลาจะว่าเป็นลูกน้องเขานะพ่อใหญ่เฒ่าน่ะเป็นคนเฝ้าเฝ้าให้อั่นปู่ย่าศรีโทนี่แหม
ค่ะ
ย่าศรีปทุมนี่แหม
จ้า จ้า
เพิ่นบ่ทันมาคนนี้เป็นคนเฝ้าหม้องนี้เป็นหนองน้ำเบิดเดะนี่เป็นหนองน้ำแล้วก็เป็นแบบว่ามีแต่พญานาคเล่นน้ำเบิดเดะนี่ความฝันเดะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นพญานาคเล่นน้ำหม้องนี้เบิดลาดปูนก็ลาดบ่ได้มันเป็นหนองน้ำบักใหญ่เลยนี่
ค่ะ
เป็นหนองน้ำบักใหญ่เลยบัดนี้เพิ่นบอกว่าอั่นเพิ่นปู่กับเฮาเนี่ยเป็นลูกสาวเพิ่นเพิ่นสิมานำหา
ค่ะ
พอเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็เลยมาอยู่นำเลยอยู่นำแล้วเพิ่นก็ให้โชคมาตลอดเลย
อืม
อื
อืม
ปู่กับย่าเนาะค่ะเนาะ
ม
แม่นเพิ่นให้โชคขอหยังก็ได้อันนั้น
ปู่พญานาคให้โชค
แม่นขอขอหยังก็ได้อันนั้นมีคนไสบุนี่เพิ่นขายที่บ่ได้แหมเพิ่นมาหาเราเพิ่นว่าเราก็เลยบอกว่าไปบนปู่ไปถ้าเผื่อได้ขายพอมาบนแล้วแหมสองมื้อก็ได้ขายแหม
อืม
ฝรั่งมาซื้อแหม
อ
ค่ะ
ื
ที่ตัวนั้นน่ะว่าแม่นราคาหกเจ็ดล้านนี่ได้ขายบัดนี้หมอก็เลยขอว่าโอ๊ยผมอยากได้เงินจักก้อนถูกลอตเตอรี่จักก้อนแหน่ขอจักห้าแสนพะนะมาถึงงวดศูนย์เก้านำเราเด้ได้ห้าแสนตรงเป๊ะเลย
ม
ป๊า
ตามขอเลย
ค่ะ
ขอจังใดได้จังสั่นเนาะค่ะเนาะขอหยังก็ได้
ขอห้าแสน
แม่นเฮาอยู่ไกลเฮาบ่เคยขอแบบใหญ่ๆจังซั่นนะเฮาฮู้แต่ว่าเพิ่นมาอยู่นำเฮา
อันนั้น
เราเอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจั่งซี้เนาะ
เออ เริ่มแรกเริ่มแรกกับว่าท่านองค์ปู่องค์นี้มาอยู่ดอกนี่ เริ่มแรกฝันเฮาเห็นอยู่ในเฟซมันบอกเขาโพสต์ขาย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่ามื้ออื่นเลขสิออกมันบ่ฝันยามคืนปู่โอ้ยอยากได้มาอยู่บ้านน้ำเทว่ะให้ถือเลขเด้อยามคืนมาเข้าฝันเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มึงอยากได้กูมาอยู่นำมึงก็ไปซื้อเอาเก้าหนึ่งเถอะพะนะยามเช้าเฮาตื่นขึ้นเฮาก็ไปนำหาลอตเตอรี่เก้าหนึ่ง
ค่ะ
โพสต์เฟซพร้อมได้ไผมีลอตเตอรี่เก้าหนึ่งเอาไว้ให้แน่ไปหาออมตลาดบ่ได้
ค่ะ
หาใต้ดินเอาบัดนี้เลยมาซื้อใต้ดินเก้าหนึ่งออกเก้าหนึ่งเลย
ได้หลายปานใดเนาะค่ะ
ตรง
เก้าหนึ่งเป๊ะเลยงวดนั้นก็ได้ซื้อบ่หลายได้ห้าร้อยเงิน
อืม
ซื้อห้าร้อยเงินห้าร้อยคูณห้าร้อยตัวเนี้ยเก้าหนึ่งน่ะ
ๆค่ะ
ค่ะ
งวดหลังอีกก็มาจุดธูปมาจุดธูปจุดธูปนี่ละขอปูนี่ละมองนี่ละ
เก้าหนึ่งได้เต็มเต็ม
จุดธูปอีก ก็ได้เก้าแปดสี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
ที่เพิ่นตัดออกนะแล้วให้เหลือแต่เก้าแปดเขาก็เลยซื้อเก้าแปด
ค่ะ
ค่ะ
งวดนั้นก็อีกได้อีกพันเงินก็เลยซื้อพันคูณพันหาเก้าแปดอ่ะ
อืม
ก็เลยซื้อพันคูณพันออกอีหลี
ค่ะ
ออกเก้าแปด
อืม
บัดนี้งวดที่สามนี่หลานหลานน้อยๆมันมาเล่นอยู่นี่เนาะอีน้อยๆในอูไหมมันมา
ค่ะ
ค่ะ
เล่นแล้วมันก็มายกมือไหว้มันก็เว้าเจ็ดเจ้าเจ็ดเจ้าสามเทียมันก็บอกเก้าเก้าเจ็ดพะนะก็เลย
ค่ะ
อืม
โพสเฟซตัวนั้นละโพสว่าหลานน้อยบอกมันมีแนวเว้าไหมบอกเอ้ามันคือสิเว้าหูเดียงเขาก็เลยงงถ่ายวิดีโอบ่ทันเนาะ
ค่ะ
เจ็ดเจ้าเจ็ดเจ้าสามเทียเขาก็โพสเฟซโพสเฟซแต่เด้ว่าเจ็ดเจ็ดเจ้าหลานบอกนะบ่แม่นเลขที่ออกเด้ออกสามตัวงวดนั้นมันออกเก้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
โอ้
ลอตเตอรี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่เจ็ดเก้ายี่สิบใบแต่มันให้เป็นบนมันขึ้นบนมันเลยบ่ได้เฮาลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดเก้าก็ยังจงไปเลยเจ็ดเก้าลอตเตอรี่อะ
มันออก
ยี่สิบใบเลย
ใต้สินเนาะพี่น้องเนาะ
แมนงวดนี้ติคักอะงวดศูนย์เก้าเนี่ย
อืมงวดนี้คักว่าซั่น
บ่งวดศูนย์เก้าเนี่ยมาบอกเลยมาปลูกเฮาเลยเนาะเฮาก็นอนอยู่เนาะปลูก
ค่ะ
ลุกลุกลุกไปหาลอตเตอรี่ศูนย์เก้ามันสิบ่ได้มันสิเบิดก่อนปะนะ
ป๊า
อืม
ปูน่ะ
ด
บัดนี้เฮาบ่เร็วคนชิงลูกอันนี้คือเรื่อง
ค่ะ
ลุกๆว่าติ
จริงเด้
อันนี้เป็นเป็นปู่ผู้เฝ้าสมบัติหรือปู่ศรีสุโธหรือปู่อนันตะ
เออ แมน ปูนะปูคนนี้เป็นคนบอกบอกให้พ่อใหญ่คนเฝ้าสมบัติไปปลูกเฮา
ปู่สีทองเนี่ย
แมน
ปู่อนันตะ
ปู่อนันตนาคราช
แมนเพิ่นเป็นคำสั่งคำสั่งคนคนพ่อใหญ่เฒ่าเป็นคนลูกน้องเพิ่น
จ้ะ
ไปไปบอก
อ๋อ
ไปบอก
ผู้ที่เฝ้าสมบัติน่ะไปปลุกให้ป้าไปซื้อ
แมน ไปปลูกให้ไปซื้อเลข
ว่าจั่งใดค่ะ
ไปหาซื้อเลขลุกลุกลุกไปซื้อเลขอันศูนย์เก้ามันสิเบิดก่อนเฮาก็เลยเสดิร์ดขึ้นมาเอ้าเขาคือฝันแบบนี้วะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยมาบอกแม่ฟังแม่ข่อยฝันว่าเพิ่นมาบอกข่อยศูนย์เก้าให้ไปหาเลขพะนะก็ไปนำหาลอตเตอรี่ศูนย์เก้าหาเบิดมันก็มีบังเอิญศูนย์เก้าบ่ค่อยมีคนเอางวดน่ะไปนำหาอยู่ปั๊มน้ำมันบ้านจานก็ได้มาสิบใบแล้วก็หาในตลาดหาอย่างอีกมันก็ได้มาทั้งเบิดยี่สิบใบ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เก้า
ตรงตรง
เราก็มาซื้อหวยใต้ดินอีกหลายเด้งวดนั้นศูนย์เก้า
โอ้
ซื้อหมองเดียวเลยสมมุติเจ้ามือใดขายก็ซื้อทุกเจ้าอะตัวละห้าร้อยคูณห้าร้อยห้าร้อยศูนย์เก้าตัวเดียวพร้อม
ค่ะ
ยามเช้าก็เฝ้าโทรหาลูกสาวว่า ให้ลูกสาวอยู่เมืองนอกบอกว่าซื้อหาร้อยพันคูณหาพันเด้อตัวนี้ดอกมันสิออกอีหลีได้ศูนย์เก้าแม่ฝันแล้วดอกมันก็ไปซื้อลูกสาวก็ถือหลายแสน
อืม ค่ะ
อ่า
ลูกสาวอยู่นอกกัน ผู้แม่เองนี่ก็ถือหลายเพราะว่าเป็นเลขเจ้าของฝันตัวเดียวเนาะเม็ดเดียวเนาะ
เพิ่นมาปลูกแปลงซื่อ
บัดนี้บ่แล้วเด้มาจุดธูปพอฮอดวันพระใหญ่ก็เลยมาเฮ็ดพิธีเลี้ยงเพิ่นแหมมาจุดธูปได้เก้าศูนย์เก้าห้าศูนย์ได้ตัวเดียวกันกับเราเขาฝันไหม
ๆค่ะ
โอ
แล้วเขาฝันบอกบ้ นเก้าเก้าห้าศูนย์น่ะแล้วบอกศูนย์อันห้าศูนย์เก้าไหมแล้วบอกกันนะบัดนี้อันเขาฝันแล้วมันบอกเขาเบิ่นท่วงรางเลยได้น่ะ
ค่ะ อืม
บัดนี้มาหอดยามแลงเลขออกศูนย์เก้าบอดโอ้ว่าขนคิงลุกเลย
ขนลุกเลย
เออคนคุกเลย
ผู้ฟังก็ขนลุก
แม่น
พี่น้อง
ออกอีหลีอ่ะยายนั่นอึ้งเลยยายที่เฮียนรอกันน่ะแล้วว่าป๊าดมึงอย่าเบรกได้ติพะนะออกตัวนี้เลยศูนย์เก้าเลยขนลุก
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ มึงเหยียบเลขได้ว่าติ
เออมันคือแม่นคักแถบพะนะตัวเดียวไหม
ฮะ
โอ้คนใดเบิ่งเฟซแล้วพากันเสียดายประสันพวกบ่ได้ซื้อติ
อ่ะเขาเจ้างึดเลยแม่นบ่พี่อืม
แม่นก็เม็ดเดียวอีหลีไปเบิ่งเฟซแม่น้ำนี้เด้อไลเบิ่งเด้อสิฮู้เลย
ค่ะ
อืมอันนี้คือเป็นเรื่องจริงเลย
วันนี้วันนี้เพิ่นมาเข้าฝันว่าจั่งใดก่อจ้า
วันนี้เพิ่นมาเข้าฝันว่ามีศูนย์กับเจ็ด
เพิ่นมาบอก
เข้าฝันแล้ว
แม่น
เป็นผู้ที่เฝ้าสมบัติน่ะแม่นบ่ค่ะ
แม่น มามามีศูนย์กับเจ็ด
เพิ่นมาบอกเลย
แม่นเพิ่นบอกว่าเลขวันนี้มีศูนย์แล้วก็เจ็ด
งวดนี้
อืมแต่แต่มื้อนั้นทำความสะอาดให้เพิ่นใบไม้หล่นมาใส่มือศูนย์เจ็ดได้ถ่ายฮอดรูปไว้
ค่ะ อืม
แล้วก็พากันไปซื้อฮานอยยามแลงก็ออกได้น่ะศูนย์เจ็ดน่ะ
ค่ะ
ออกฮานอยเลยได้น่ะ
อืม
ออกศูนย์เจ็ดเลย
หยิบจับตัวใดถูกหมดตัวนี้พี่น้อง
แม่น แม่น
คันผู้มักวิ่งก็วิ่งศูนย์กับเจ็ดได้สบาย
ศูนย์ ศูนย์กับเจ็ดยังวะศูนย์กับเจ็ด
จ้ะ
ศูนย์กับเจ็ด
ค่ะ
อืมคิดว่างวันนี้มาแค่นี้ล่ะศูนย์กับเจ็ดเจ็ดกับที่เจ็ดเราบอกไว้แล้วล่ะในใจแล้วเดี๋ยวสิเขียนกระดาษให้
อ่ะเอากระดาษ
อืมเอา
เอา
คือเลข
กระดาษมาให้
กระดาษให้
คือเลข
เขียนแน่พี่น้องได้โชว์ตัวเลขให้ท่าน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
กระดาษให้
ผู้ชมได้แคปเนาะค่ะเนาะ
เปิดแล้วเอา
แม่น้ำนีนะคะ ถูกมาทั้งปี
มีกระดาษร้องวะเอาให้เราร้องเขียนดีๆนะ
สิบบ้านซาหาบ้านลือเนาะค่ะเนาะ
กระดาษรองบ่ค่ะ
คนอยู่บ้านไก่เรือนเคียงกับจนงึดแม่นบ่ค่ะแม่น้ำนี
ตัวใหญ่ๆเด้อ แนะนำนี้เขียนตัวใหญ่นะ
เขียนตัวใหญ่เตี่ย
ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่ๆใส่หม้อให้เต็มหม้อกอก
อันนี้เลขฝัน
โอ้โหบังอย่าง
อันนี้เลขฝัน
ไปไว้
อันนี้เลขสองโตว
อืมเออเอาไม่พูดกันว่าดี
อืมใหญ่บ่นี่เด้อให้ให้ให้ซื้อขึ้นไว้ตัวหนึ่งเด้อเขาสิเฮ็ดไว้ให้เด้อ
ค่ะ
เขียนไว้หมดเลยค่ะ
นี่ เออให้ลงมาให้ขึ้นจังซี่ขึ้นตัวหนึ่งนี่ศูนย์แปดจังซี่อันนี้ก็ศูนย์หกจังซี่แหม
ค่ะ
อ๋อเพราะว่า
เนี่ย
ขึ้น
แต่ว่า
อืม
ลง
ตัวนั้นมันคือศูนย์เจ็ดเนาะ
แต่ว่าตัวเน้นให้วงกลมไว้เด้อค่ะชัดๆเด้อตัวอันที่ว่านั่น
แม่นเนี่ยให้ซื้อ นี่เนี่ยเพิ่นสิตัดเอาอยู่บัดนี้เฮ้อเฮาเขียนบ่
เพิ่นตัดเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางแอดมินตัดก็ได้จ้ะ
ตัวนี้ แมนนี่แต่ไปจุดธูปตัวนั้นเขียนลงบ่อยู่บ้านตู่แม่บะตะเคียนไหม
บ่
เอาว่าต้องเขียนแต่ตัวนั้นเท่าไหร่สุดแล้วเนาะนี่ล่ะเอาหันตัวใหญ่บ่ซ้ำเนี่ย
ได้ครับ
ใหญ่อยู่ค่ะ
นี่
อันนี้เป็นลายมือของแม่น้ำนีเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ส่วนเก้าศูนย์สี่กับเก้าศูนย์ห้าเป็นเลขหยังค่ะ
อันนี้เป็นเลขฝัน
เลขฝัน
อืมอันนี้ฝันเพิ่นมาบอกนี่นี่
ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอก
แมนเพิ่นเขียนใส่มือให้นี่ก็เลยว่าว่าให้
โอ้เขียนใส่ฝ่ามือ
อ๋อ
นำตัวเก่าแมน
เลยบอกค่ะ
นี่
ตามงวดเก่า
แมนตามเพราะว่าปู่บอกเคยบอกแล้วมันสิมาออกวันหลัง
อ๋อ อ๋อค่ะ
เนี่ยตัวนี้
ตัวตรงจะเป็นเก้าศูนย์ห้าเนาะค่ะเนาะ
ใช่เก้าศูนย์ห้าอันนี้ขึ้นลดลงมาเก้าศูนย์สี่
จ้ะ จ้ะแต่ว่าที่ที่ผู้เฒ่ามาบอกงวดนี้คือศูนย์เจ็ด
ใช่
อืมค่ะ แต่ว่าที่
นี่ละศูนย์เจ็ดนี่
พี่น้องอาจสิว่าหลายๆโตแต่ว่า
อันนี้ซื้อลงไห้ขึ้นไห้ยันพี่น้องบ่เฮ็ดตามเนาะ
จ้าพี่น้องย่านพี่น้องบ่ถือ
นี่ แต่ตัวนี้ฟาดไปเลยนี่พันคูณพันไปเลยนี่หกเจ็ดนี่
หกเจ็ดพันคูณ
หกเจ็ดพันคูณพัน
แม่พันคูณพันไปเลยเดี๋ยวว่าว่า
พัน
แล้ว
สิบ่บอกเสียใจเด้
เอาเดี๋ยวบัดนี้เจตูถามเนี่ยว่าหกเจ็ดนี่เป็นหยังคือต้องพันคูณพันเพิ่นบอกศูนย์เจ็ดนี่
เลขนะมันมีบนกับล่างมันปะ
ค่ะ
เราบอกหกเจ็ดแล้วก็มั่นใจนะเราบอกนะ
แล้วบอกสองเม็ด
แมน
จ้า
เราบอกล่างกับบนเด้
ค่ะ
ลางกับบน
เขาก็เลยมั่นใจอืม
แล้วตัวใดเป็นบนตัวใดเป็นลางค่ะ
ตัวเป็นบนนะแล้วเป็นบนแล้วสิบอกว่าเอาเก้าใส่เก้าใส่กับศูนย์ไหมเก้าศูนย์เจ็ดระหว่างสี่ไหม
เก้าศูนย์เจ็ด
แมน
โอ้เก้าศูนย์เจ็ดเป็นบน
เขียนลงบ่
เขียนจ้าเขียน
เขียนจ้าเขียนเลยค่ะเก้าศูนย์เจ็ดเป็นบนเด้อพี่น้องเอ้ยส่วนลางนี่เน้นเน้นพันคูณพันเจ็ดเอ้ยหกเจ็ด
หกเจ็ด
เกือบไม่ค่อยไปปีนเผาให้เจ้านั่นนี่นะ
นี่ละมีได้ซ้ำนี่ละ
ใช่ค่ะ
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่นี่
มีซ้ำนี่บ่ค่ะ
เนี่ยตัวนี้ฝันเมื่อคืนนี่นี่หกเจ็ดนี่
อ่าแคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะ
อืมฝันเมื่อคืนสดสดหอนหอนๆเนาะ
แมน แมนโอ้ยข่อยเว้าเว้าแล้วขนคิงลูกบ่ทันเซาอยู่
หันมาทางนี้น้ำแน่เด้อค่ะบ่ท่านได้เห็นเลยทางนี้
ว่าฝันว่าจังไดจ้าเมื่อคืนนี่
เจหันมาทางนี้จักหน่อยนะจ้า
ฝันว่าปู่บอกแล้วบัดนี้ฝันว่าปู่บอกฝันว่าปู่บอกตัวนี้แล้วบัดนี้เมื่อคืนนี่ฝันเห็นพ่อใหญ่เจ้าของไหม
เอาว่าต้องหันมาหลายเพิ่นสิบ่เห็น
อืม
พ่อใหญ่ที่เสียไปแล้วพ่อของอีแม่ไหมตอนเพิ่นตายเพิ่นอายุหกสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ หกสิบเจ็ด
ถ้าเพิ่นมาหายามใดออกหกสิบเจ็ดตลอด
บ่
แมนงวดนี้เพิ่นมาเพิ่นมาหาเมื่อคืนนี่
อืม เพิ่นมาหาเมื่อคืนนี่
แมน
เพิ่นว่า
ถ้าเพิ่นมาตอนไหนคือหกสิบเจ็ดตอนนั้น
ติเพิ่นได้เว้านำเฮาบ่เฮ้ยจังได
แมนอายุ อายุแล้วหกสิบเจ็ดงวดนั้นมากะถือพันเงินหกสิบเจ็ดนี่
อืม โอ้
เก้างวดก่อนก็ออกเก้าเจ็ดนั่นอาจจะกลับหัวลงมาเป็นหกเจ็ด
จ้ะ
แต่คิดว่าเลขมันบ่มาเก่านะวันนี้ไหมมันเป็นแบบว่ามันมันมั่นใจศูนย์กับเจ็ดไหม
มั่นใจศูนย์กับเจ็ดกับหก
เออหรือเพิ่นหรือพ่ออาจจะบอกว่าเจ็ดนี่ก็คือโกหกเจ็ดนี่ก็เป็นได้เพราะว่าเราว่ามีศูนย์กับเจ็ดเด้ข้างบนอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดจังซี่เนาะแล้วก็หกเจ็ดจังซี่เด้แล้วว่าเจ็ดกับศูนย์ไหม
จ้ะ จ้ะคือคือตัวเก่านี่กลับหัวลง
แมน
อืมก็ก็มีส่วนเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นที่กลับหัวบ่ได้หยังกลับไปเด้อหกศูนย์ห้าหกศูนย์เจ็ดจังซี่แหม
โอ
อ๋อแม่น
กลับ้แน่
กลับลงก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อืม แมนเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
จ้ะ
เพิ่นซื้อเป็นเพิ่นสิฮู้กลับอยู่แล้วเนาะ
จ้ะเพิ่นผู้เพิ่นเล่นเล่นเป็นเพิ่นก็สิกลับอยู่นั่นล่ะ
แมน เพิ่นก็สิฮู้กลับอยู่ดอก นี่ล่ะเลขอะ
ชัด ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ชัดเจน แต่เลขบ่มีหลายตัวเด้ล่ะ
โอ้ลืม
จ้ะ
แต่ก็เน้นมี
ให้แม่นี่มัน
เลขบ่หลายโตค่ะ
ตัวเน้น
เพราะว่า
ถูกนะ
แม่น้ำนี้จะฉีกออกให้ซื่อๆแบบว่า
นะ
เวลานั้นมากกะสิว่า
นั่นไทยเนี่ย
เอ้า เจ้าถือได้จังใดเจ้าให้ตู้ข่อยคือบ่ถือจังสินะจ้ะ
แม่นแม่นย้านเพิ่นว่าจั่งซั้น
หันทางนี้จักหน้อยค่ะบ่ต้องหันมาหลายหันหน่อยๆจะได้เบิ่งหมด
แต่สำ แต่สำหรับเราเองนะเราสิซื้อเน้นแค่ตัวที่เพิ่นบอก
จ้ะ จ้ะจะซื้อโตตั้งแต่แค่ศูนย์เจ็ดกับ
แม่น เจ็ด
หกเจ็ด
แม่น
จ้ะ
กับสามแปด
กับสามแปด
ใช่
อ๋อสามแปดนี่มาจังใดค่ะ
สามแปดฝันตะกอนแล้วเด้
ฝันตั้งแต่งวดก่อน
เออ อืมให้น้ำโตที่ว่าเคยลงใบสามศูนย์กับสามแปดแหม
อืม โอ้ค่ะ
ที่ลงใบวันนั้นสามศูนย์มันออกไปแล้วมันสิเหลือสามแปดปู่บอกนะ
โอ้มันยังบ่ทันได้นั่น
แม่น
สามแปดสองสาม